บาย
สวัสดี FC
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิมาตำบักหุ่ง
มื้อนี้สิมาตำบักหุ่ง
ให้อยู่ริมมูล นี่พี่น้อง ตำบักพริกก่อนแม่นบ่ล่ะ พาไปเบิ่งน้ำมูลพี่น้อง น้ำมูลท่วม ขึ้นมาฮอดพี้แล้วพี่น้องพุ้น ขออภัยหลายๆ เด้อ ที่คลิปบ่แจ้งพี่น้อง มันครึ้มพี่น้อง ครึ้มฝน อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง พี้ขึ้นมาพี้ เรือเขาก็จะมาจอดพี้เบิด จอดพี้เบิด พี้ขึ้นแฮงพี่น้อง น้ำมูลก็ไหลแฮง ผักตบก็หลายพุ้น ไหลมา น้ำมันก็สอดออกมาทางพี้พี่น้อง แหย่เข้ามาทางพี้ ทางบ่อเกลือพี้พี่น้อง แหย่เข้ามา พี้สอดออกทางพี้นำพี่น้อง พุ้นมันเป็นฮ่อมพี่น้อง เรือเขาก็มาจอดพุ้น สอดออกทางพุ้น พี่น้อง ท่วมมาเบิดอะพี่น้อง ตูบก็สิเริ่มท่วมแล้วพี่น้อง พี้น้ำมูล เขตตำบลกุหลาด กิโลเมตรที่ 12 พี่น้อง น้ำมูลขึ้นมาท่วมแฮงแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง สิพาไปกินข้าวได้บัดนี้พี่น้อง กินข้าวเที่ยง อยู่ฮิมน้ำมูลพี่น้อง บ่ไกลดอกพี่น้อง อยู่ไฮ่ฮิมมูลหม่องน้ำท่วมพี่น้อง ไปชมกันเลย ไปกินตำบักส้มนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง ใส่กะปูพี่น้อง กะปูนาเฮานี่ล่ะ ทีมงานกำลังยำบักหุ่งอยู่พี่น้อง อยู่ทางลงมาท่าวุ้งน้อยพี่น้อง อยู่ริมมูลพี่น้อง ยำบักหุ่งสิตำพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ กินตำบักส้มอยู่ริมมูลพี่น้อง ทีมงานกำลังสับบักหุ่งฝานอยู่พี่น้อง พริกก็ใส่ได้ สิได้หลายแน่พี่น้อง มันยังเผ็ดพี่น้อง นี่บักหุ่งเฮิมพี่น้อง หุ่งเฮิมบ้านเฮานี่ล่ะ พริกกับบักพริกปลูกเองพี่น้อง เก็บมาแต่สวน ครับพี่น้อง บริเวณนี้เพิ่นก็สิปลูกกกไม้เบิดพี่น้อง พี่น้อง ปลูกกกไม้เบิด น้ำแกงก็ท่วมเข้าไปเบิดแล้ว มวกหญ้ามวกกกไม้หยังก็เกิดขึ้นเบิดล่ะ ผมจะเปิดปลูกปีนี้ต้นกระดาษพี่น้อง เพิ่นที่เพิ่นซื้อ เพราะว่าที่เขาเจ้าอยู่ฮิมน้ำมูล ท่าบุงน้อยพี่น้อง น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ทีมงานยำบักหุ่งอยู่พี่น้อง หุ่งเฮิมพี่น้อง อาจารย์เพิ่นยำอยู่พี่น้อง กินตำส้มนำกันพี่น้อง อยู่ริมมูลพี่น้อง ท่าบุงน้อยพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นก็สิเป็นท่าน้ำแก่งขึ้นมาพี่น้อง ท่วมขึ้นมาแล้วพี่น้อง ก็เลยย้ายมาตำอยู่เทิงไฮ่เขาพี่น้อง ไฮ่เขาอยู่ฮิมบุงน้อยพี่น้อง เอาซอยแล้วพี่น้อง ทีมงานซอยแล้ว ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ยามเที่ยงพี่น้อง ใส่กะปูพี่น้อง กะปูนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง เก็บเอาอยู่นำนา นำหม่องน้ำท่วม มันมีเบิดพี่น้อง กะปู ปูปลานาน้ำมีเบิดพี่น้อง แล้วก็เก็บมาใส่กะปู ตำใส่กะปูนามันยังแซ่บพี่น้อง กะปู 10 ขาบ้านเฮานี่ล่ะ นี่กะปูพี่น้อง จับมาแล้วพี่น้อง กะปูนาบ้านเฮานี่ล่ะ ก้ามใหญ่พี่น้อง ตำกินกับข้าวก็แซ่บ มื้อนี้สิตำใส่เมนูบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง ยกมาเอฟซีเบิ่ง เบิ่งกะปู นี่กะปูนะพี่น้อง กะปูนา เอาบิดขามันใส่บัดนี้ เอาลงตำใส่กะปูเลยพี่น้อง มันยังแซ่บพี่น้อง ปูนาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ตำใส่กะปู ปลาแดกย่านพี่น้อง ใส่งัวเบิดตัว ถิ่ม ดองมันก็ถิ่มได้พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง ฮิมมูล เอาปลาแดกใส่ เอาพอไปยำ ยำขามัน ตำมูลตำพอดี ปลาแดกใส่ ปลาแดกกับปลาแดก ขวดนี่ล่ะพี่น้อง ของสิริพรพี่น้อง ปลาแดกสิริพร ปรุงสำเร็จมาแล้ว ใส่หน่อย ใส่หลายเค็มเด้อ ใส่หน่อยก็บ่นัวพี่น้อง ต้องใส่พอดี เอาชูรสใส่พี่น้อง นี่ชูรสอิโนโมโตะ บ้านเฮานี่ล่ะ กินกันมาแต่มื้อเกิดพี่น้อง ชูรส คันบ่กินบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ ของกินเฮ็ดอาหาร แม่นสิป่น สิต้ม สิแกง สิก้อย สิลาบ พี่น้อง ต้องมีชูรสพี่น้อง รสใส่น้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลามาใส่ น้ำปลากากุ้งพี่น้อง บ่แม่นไผ่ปอกดอก กุ้ง ไปเก็บบักขามน้อยมา ต้องใส่บักนาวเอาพี่น้อง ใส่บักนาวนำพี่น้อง มันยังสิส้ม คันบ่ใส่บักนาวตำบักหุ่งมันก็บ่แซ่บ รสชาติมันก็บ่กล่อมกันพี่น้อง ต้องใส่นำพี่น้อง เอาเปียกออกเด้อ เดี๋ยวขม ใส่แต่น้ำมัน พี่น้อง ขมหวานเป็นลม ขมเป็นยาพี่น้อง ยั่วพี่น้อง ยั่ว เอาบ่วงซดเด้อบัดนี้เด้อ ซดซิมพร้อม บอกอันเลมาใส่กล่องนำ เอาซิมพี่น้อง ซิมบัดนี้ ซิม บ่วงซิมเบิ่ง บอกพี่น้องเอฟซีนำเด้อ แซ่บหรือบ่แซ่บ เอาซดซิมพี่น้อง ตำบักหุ่ง เอาพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บ
หันมาพี้ติล่ะ แซ่บบ่ ยกโป้ ยกโป้
แซ่บจังซี่เด้อ
เอาพี่น้อง แซ่บ
แซ่บนะ
อ้าว
ตักได้บัดนี้พี่น้อง
อันครกพี่น้อง พี่น้อง กินคาครกหรือสิกินคาถ้วย
ถ้วยนะพี่น้อง
กินคาครกก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินคาถ้วยก็แซ่บ จั่งว่าอีสานอาหารบ้านเฮาก็คือส้มตำพี่น้อง
ตักแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง หมู่บ้านเฮา
บ่แม่นบักหุ่งบ้านอื่นเด้อพี่น้อง บักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะ
กินอยู่ป่านำดงจั่งแซ่บพี่น้อง กินอยู่บ้านมันก็แซ่บ
พี่น้องกิน มากินนำกันเด้อบัดนี้
พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเข้ามาบัดนี้
ผักตบมา
ผักก็มีพี่น้อง
ไว้ต้องแพ้ต้องเจ็บพี่น้อง
ผักพี่น้อง ผัก เอาเลยพี่น้อง เอา
ลุย
พี่น้อง ปลาป๋องก็มีพี่น้อง ปลาป๋อง
ปลากระป๋องก็มีพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคุยอยู่นี่พี่น้อง คุย จ้ำซะก่อน แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาไว้ตำบักหุ่งใส่กะปู กะปูนาเฮา เด้อพี่น้องเอฟซี กินข้าวนำกันเด้อ ปลาป๋องมีเนาะ น้องปลาป๋อง ปลาป๋องตามแม่ครัวบ้านเฮานี่ล่ะ คุยได้หลายพี่น้อง มันยังแซ่บ คุยหน้าจำแน่ พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เอา คุย คุย คุย
แซ่บพี่น้อง มา มา
กินมาล่ะ คุย
กิน มากินพี่น้อง
เดมา กินให้เขาเบิ่งนำ
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
กินให้เอฟซีเบิ่งนำ
นี่ นี่
เอ้ย หลายเดมากคุณ
ใส่ปูนา โอ้ย แซ่บหลาย
ใส่ปูนา บ่าแห้งๆ
แซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บ แซ่บ
หน้าบ่เห็นพี่น้อง ทีมงานบ่เห็นหน้า แซ่บพี่น้อง จนเว้าบ่ได้ มันก็ปลาป๋อง ข้าวเหนียว ข้าวหก
ไก่อยู่ไกลเข้ามาเด้อ
เดี๋ยวถ่ายเด้อ มัน พี่น้อง นาทีมันสิพอแล้ว
เข้ามาเด้อพี่น้อง
ได้ 15 นาทีแล้ว
แซ่บอีหลีได้พี่น้อง
น่าพี่น้องเอฟซีมากินนำกัน
กินข้าวในป่าในดงแนว ปลาป๋องก็มีพี่น้อง มา มา
ยกโป้ขึ้นนำ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
ปรุงอย่างดีพี่น้อง
สุดยอดการตำ
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
คุยปลาป๋อง